วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ไม่ได้ตั้งชื่อนะว่าจะเป็นอะไร เอาเป็นว่า Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะ ขออภัยด้วยบางทีก็จะมีเสียงไมค์นิดหน่อยนะ เสียงลำโพงมันช็อตอะ บางทีก็จะมีเสียงข้างนอกเข้ามามั่ง เราก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย เดี๋ยว ตัดไปเถอะ ขอให้มีไมค์ก็พอแล้วนะ แล้วก็ไม่มีมุกเล่นหรอก ตัดไม้ ตัดไม้ ตัด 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 อยากเข้าห้องน้ำว่ะ ไม่ใช่ในเกม เรื่องจริง ตัดไปให้หมดเลยนะคะ จะได้เอาไปสร้างบ้านด้วย อุ๊ย ป่าไม้ขาวนี่นา ดีจังเลย มีชูการ์เคนด้วยนะเมื่อกี้นี้ที่มองเห็นผ่านแวบๆ <laughs> ก็คิดกับเพื่อนไว้ว่าวันปิดเทอมจะไปแคสเกมที่บ้านของเพื่อนอะ โอดี ก็จะแคสเกมกัน5คนนะ มีคุณฮาคามาดะฮินาตะด้วย อย่าลืมติดตามคุณฮาคามาดะฮินาตะให้ด้วยนะ อินโทรก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ก็ให้คุณคิมทำให้ เพราะอะไรขี้เกียจทำไม่มีเวลาด้วย คลิคลิ แล้วก็เอาวิดีโอ เอ้ย วิดีโอ วิดีโอ วิดีโอมาต่อกันนะ ต้องขออภัยอีกครั้ง เพราะว่าบางทีไมค์อาจจะช็อตก็ได้ เพราะว่าเวลาเล่นเกม Minecraft เราชอบแบบว่า เนี่ย ตอนนี้นอนอยู่นะ ดิ้นไปดิ้นมา ไม่ได้แคปหน้าจอไง ไม่อยากแคป มันมืด มองไม่ชัด คราวนี้ผมก็ได้เนื้อแล้วครับ สวัสดีครับพี่วัว สบายดีไหมครับ คิดว่าฉันสบายดีเหรอโดน ดูสภาพฉันสิ นั่นแหละ เดี๋ยว อือหือ ไม่แถมเนื้ออะไรสักนิดหนึ่ง โอเคนะคะ เราก็จะหาพื้นที่แถวนี้สร้างบ้านกันนะ โอเค เดี๋ยวเราสต็อปไว้ก่อนแล้วกันนะ แค่นี้แหละ โอเคค่ะ บ้านเราก็ไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่แล้วนะ เราก็ ระหว่างที่ตอนที่สต็อปเอาไว้นะ แล้วก็ จับม้า ไม่ใช่สิ ขี่ม้าให้มันรักก่อนเสร็จแล้วเราก็จะไป อันนี้กัน ทำอ่าน ไหนว่าม้า ม้ารายจุดของแม่ มาหาแม่หน่อย นี่ก็จะมีสัตว์ น้ำลาย นี่ไงม้าตัวนี้แหละ ไม่ค่อยสวยเนาะ สี อย่าลูก อย่า นี่นะ อย่าลูกแม่ติด แล้วก็ไปเล่นกันต่อนะ ไปหาค่าตัวอะไรดี อาหารก็มีกักตุนไว้เยอะ เอาแบบโหดๆนะ เราไปทางเกาะนู้นดีกว่า รู้สึกว่าจะ มีหมูเยอะ เป็นคนชอบเล่น Minecraft และชอบวิ่งตลอดเวลา
เด็กน้อย เรียกมาไหว้เราขี่รถเครื่องมาจอดเรา
นี่ใช่
นี่
ของเพื่อนเลย
เพื่อนผม
สวัสดีครับ
เด็กขี่รถเครื่องได้
ไอ้โดม ไอ้โดมอ่ะ โดมอยู่ใต้ เก่งดิ หนูมายังไงอะลูกแม่อยู่ไหน อ๋อถึงว่าหนูข้ามถนนไปได้ยังไงรถเยอะแม่ตัดผมได้
ที่ไหน
ถึงว่าไอ้ตัดผมอยู่นะ
เราจะฆ่าแกะนะ ทำไม แกะเอาไปทำอะไรได้อีกนะ เอาไปทำพรมกันดีกว่าไหม ไว้ตกแต่งบ้าน ก็จะเป็นป่าไม้ขาวนะ เอือ โอ้ย เดี๋ยว ว่า part หน้าว่าจะชวนบูมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะ น้องบูม มาเล่นเอาชีวิตรอด อือหือเพิ่งไปแป๊บเดียวเนี่ยกลับบ้านมาอีกแล้วแล้ว ไม่มีอะไรทำเลยจริงๆ เล่นน้ำ เหมือนเคยมาเล่นเลย วิ่งวัว โอ้วิ่งแบบวูนบล็อกเอ้ยวูนม็อกเอ้ยเออถูกแล้ว ละมั้งนะโอเค สวัสดีค่ะ ขี้บ่าว สุดท้ายเราก็ได้ เปิดไว้สองข้างเลยเอา ตึงตะดึงตะดึงตะดึง เราเป็นคนเล่น Minecraft ช้าเพราะไม่ค่อยได้เล่น มานี่ แต่ยังวิ่งไม่ได้นะ ยังเดินไม่ได้ บังคับไม่ได้เพราะมัน ใครรู้มั่งว่าทำอันนี้ยังไง ที่ใส่หลังม้าเนี่ย อานม้าเนี่ยทำได้แต่เกาะม้า อานม้าทำไม่เป็น ปวดหัวเลย หาก่อนนะ ไม่เห็นมี เราจะไม่โกงของ เราเป็นเด็กดี เราจะไม่โกงของ ตึดึงตึดึงตึดึงก็เล่นมาค่ะไม่ค่อยเก่งนะ แค่นี้แหละ ไมค์ก็อาจจะช็อตหน่อยนะคะ จะมืดแล้วนี่หว่า ในบ้านโล่งจัง ปิดไฟให้สว่างสักนิดนึง อาจจะมีเสียงรบกวนจากข้างนอกหน่อยนะคะ ขอไปด้วยค่ะ โอ้วางไว้อย่างนี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้นะ เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ นะ เป็นคนพูดไม่เก่ง นะ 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 โอเคค่ะ บางทีครั้งหน้าก็จะชวนน้องบูมมาด้วย บางทีก็จะอัดเล่นเกม ถ้าเกิดใครมีเกมให้เล่นก็ส่งมา ก็บอกมามั่งนะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี บางเกมก็ไม่ค่อยสนุก บางเกมก็อยากเล่นเกมอะไรก็ได้ที่มันแชร์กับเพื่อนได้อะนะ เกมอะไรก็ได้นอกจาก Minecraft ที่มันแชร์กับเพื่อนได้นะ เราจะได้เล่น <laughs> โอเค สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดี Goodbye.